สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูถุงเงินใน aksononlearn ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าภาคต่อเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะจำได้หรือเปล่าคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเราเรียนเกี่ยวกับ verb to be เนาะการสร้างประโยคบอกเล่าจาก verb to be การสร้างประโยคปฏิเสธจาก verb to be แล้วก็การสร้างประโยคคำถามจาก verb to be แล้วก็มันจะมีตัวย่อใช่ไหมว่า อ่ะจาก am เปลี่ยนเป็น I'm อ่าประมาณนี้นะคะ เราเรียนเรื่องตัวย่อแล้วก็การสร้างประโยคมาแล้ว ทีนี้วันนี้จะเป็นภาคต่ออ่ามาดูที่สไลด์แรกขอทบทวนหน่อย I ใช้แทนฉัน ถูกไหม you ใช้แทน คุณ we พวกเราอ่า they พวกเขา เมื่อเราใช้คำว่าพวก หมายความว่ามีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เป็นพหูพจน์เนาะ พวกมีมากกว่าหนึ่งคนอืม he she it คำเหล่านี้นะคะ he เขา ผู้ชายหนึ่งคน she เขา ผู้หญิงหนึ่งคน และ it ใช้กับสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะ แปลได้ว่ามันอ่าทีนี้คำเหล่านี้เนี่ยเราเรียกเขาว่า ประธานของประโยค ประธานหมายถึง subject อ่า subject ในที่นี้อย่างที่เคยบอกไป ไม่ได้หมายถึงวิชาเรียน แต่หมายถึงประธานในประโยคนะคะ ความหมายของ subject ในที่นี้คือประธานในประโยคอ่ะทีนี้อยากให้ดูอันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่ง คือกรรมในประโยคของภาษาอังกฤษนะคะ คืออย่างในภาษาไทยเนี่ย เวลาคำสรรพนามเนาะ เปลี่ยนจากประธานไปเป็นกรรม เราไม่ได้เปลี่ยนรูปเนาะ อ่า ฉันรักเขา อ่า ฉันรักเขา เขาก็ยังเขาคำเดิม ไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ มันก็จะเปลี่ยนไป I love him อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ I love he แล้ว เพราะว่าตรงกรรมในประโยคเนี่ย ความหมายเดิม อ่ากรรมในภาษาอังกฤษนะคะ ความหมายเดิม แต่ว่า แต่ เปลี่ยน รูป อ่ะ กรรม ภาษาอังกฤษคือ object อืม กรรมในภาษาอังกฤษนะคะ มาดู คือความหมายเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนรูปยังไงฮะ I นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า me อืมคำว่า you ยังใช้ตัวเดิมนะคะ you อ่า we เปลี่ยนเป็น us เนาะ they เปลี่ยนเป็น them he เปลี่ยนเป็น him she เปลี่ยนเป็น her อ่า it ใช้ it ตัวเดิมนะคะ it อ่า จะสังเกตเห็น เปลี่ยนรูปแน่นอน แต่ความหมายเหมือนเดิมเลย I แปลว่าฉัน me ก็ยังแปลว่าฉัน แต่เพียงแต่ว่าเขาอะไปทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยค เขาเลยเปลี่ยนรูปแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มาลองสังเกตดู นี่ตรงนี้ subject pronouns object pronouns อ่า subject อย่างที่เรารู้เนาะ ประธาน อ่า object กรรม อืม นี่เลย I เป็น me ใช่ไหม you เป็น you he เป็น him she เป็น her it คำเดิม it เหมือนเดิม we us you ยังใช้คำเดิม you you they them ทีนี้ครูจะบอกข้อสังเกตนะคะ subject pronouns อ่าเราสามารถเอาไปขึ้นต้นประโยคหรือว่าอยู่หน้าคำกริยาได้นะคะ แล้วก็ object pronouns คำนี้เป็นกรรมจะอยู่หลังคำกริยาหรือว่าหลัง preposition เนาะ อ่า ทีนี้เรามาดูข้อ B กันนะคะ เราไปหากันดีกว่าว่า subject pronoun กับ object pronoun เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เราแยกออกไหมนะว่ามันคืออะไร อ่า กวาดสายตาหาเลยนะคะ ลองหา เอาเป็นหา subject ก่อนแล้วกันเนาะ หา subject ก่อน อ่ะ subject อยู่ไหนบ้าง นี่ ตรงนี้เลย I นะคะ I'm ตรงนี้ ต่อมา มีอีกตรงที่นี่ อ่า I เหมือนกัน ลากไปเรื่อยๆเลย เจอไหมนะ she ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า ที่หนึ่ง she ตรงนี้ด้วย แล้วก็ we are twins we อยู่หน้าประโยค อืม เหลือไหม เหลืออีกหรือเปล่าที่เป็น subject อ่า เหลือตรงนี้นะคะ we are from London we ตรงนี้ก็เป็น subject อ่า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าขึ้นต้นประโยคแล้วก็อยู่หน้า verb ใช่ไหมอยู่หน้าคำกริยานะคะ โอเค ต่อไปลองหา object กันดู อ่า เจอไหมนะ อ่า ตรงนี้ look at her อ่า look at her อยู่หลัง preposition ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมามีอีกไหมนะ นี่ไง อ่า she looks exactly like me มีคำนี้นะคะ อ่า อยู่หลัง verb โอเค เดี๋ยวเราไปหา object pronouns กันต่อเลย หาเลยอยู่ไหนนะ เอา นี่ง่าย look at her อ่า her คำนี้นะคะ อ่า look at her อยู่หลัง preposition เนาะ แล้วก็อันต่อไป um, she looks exactly like me อ่า มีคำนี้นะคะ เป็นกรรม โอเค ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดข้อ แปด กัน ดูซิว่านักเรียนสามารถแปลงนะจากคำนามมาเป็นคำสรรพนามได้หรือเปล่า สรรพนามในที่นี้คือแปลงเป็น object หรือ subject กันแน่นะคะอ่ะดูข้อ หนึ่ง Linda is twelve years old อ่าเขาอายุ สิบสอง ปีแล้วนะคะ ใช้ she แทน Linda เนาะ เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ ตอบเลย she is twelve years old อ่าตอบแทนไปเลยนะคะข้อนี้ อืมทีนี้มาดูข้อ สอง Look at Tom and Lynn อ่าอยู่หลัง at at เป็น preposition นะเพราะฉะนั้น Tom and Lynn ในที่นี้นะคะ เป็น object แน่นอน เราจะแปลงเป็น object ได้ยังไงอ่า Tom and Lynn คนสองคนก็คือพวกเขา ถูกไหมมันก็จะเป็น look at them อ่า look at them ไม่ใช่ว่าพอเห็น Tom and Lynn เป็น them แล้ว ประโยคถัดไปเขายังจะเป็น them อยู่อีกนะ มาดูนี่ Tom and Lynn are เห็นคำว่า are เป็น verb to be ถูกไหม เขาอยู่หน้า verb to be เขาทำหน้าที่เป็น subject นะคะ เขาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคอยู่ เพราะฉะนั้นคำสรรพนามที่จะเอามาใช้แทนเขาเนี่ย มันก็ต้องไม่ใช่ them ที่เป็นกรรมเนาะ เพราะฉะนั้นใช้ subject ที่เป็นประธานของประโยคก็คือ they อ่า they are in year nine อ่า อ้อตรงนี้ Y ตัวเล็ก โอ้ Y ตัวใหญ่นะคะ โอเค ต่อไปข้อ สาม How old are Bill and Sue? Bill and Sue สองคนอีกแล้ว อยู่ในประโยคคำถาม อยู่หลัง หลัง verb to be อ่าเขาอยู่ด้านหลังก็จริง แต่ว่าเขาอยู่หลัง verb to be นะคะ เพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค อ่า เพราะว่าอะไร มันจะยากนิดนึงตรงที่ประโยคนี้มันเป็นประโยคคำถามไง อ่าเขาก็เลยไม่ได้อยู่ข้างหน้า เขาเลยมาอยู่ข้างหลัง แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาทำหน้าที่เป็นประธานอยู่นะคะ โอเค Bill and Sue ก็จะเป็น how old are they ถูกไหมเพราะว่ามีสองคนอ่าแล้วก็เป็นประธานของประโยคด้วย ทีนี้อ่ะมาดูข้อ สี่ Jim and I are from London นะ Jim and I ฉันและเขา ฉันและคนอีกคนหนึ่ง มันก็คือเรานั่นเองอ่าเราก็คืออะไร we ทำไมถึงใช้ we เพราะว่าอยู่ด้านหน้า are ไง ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ We are from London อ่าต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า Look at Steve at preposition เนาะหลัง preposition เป็นกรรมแน่นอน เปลี่ยนเลย look at Steve ผู้ชายคนเดียว him ทีนี้อยู่หน้า verb to be Steve is ใช่ไหม เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นประธานของประโยค ผู้ชายคนเดียวประธานของประโยคก็คือ he is from Mexico. เฮ้โอเคไหม พอได้นะ โอเค มา ต่อมานะคะ อันนี้เป็น question word question word เนี่ยคือคำถาม อ่าคำถามที่จะเอาไว้ถามข้อมูลที่เราต้องการ ดูตรงนี้นะคะ who เนี่ยถามถึงเกี่ยวกับคน a person who is he อ่า Andy ถูกไหมเขาคือ Andy อะไรเงี้ย what ถามถึงสิ่งของ a thing อ่า what is it อะไรอย่างเงี้ยโอเค ต่อไป where ถามเกี่ยวกับสถานที่ อ่า how old ถามเกี่ยวกับอายุ How old are you? เนี่ย I'm twelve years old. อ่ะคุณอายุเท่าไหร่คะ ฉันอายุ สิบสอง ปีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายถาม when ถามเกี่ยวกับเวลา time ทีนี้ถ้าจำแบบนี้อาจจะยากนิดนึง อาจจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นครูจะให้เคล็ดลับค่ะ เอาไหมเคล็ดลับนี้ครูเพิ่งแต่งเลยสดๆนะคะ เป็นเพลง อ่า โอ้ ไม่ใช่เพลง เขาเรียกว่า quote อ่า ถามต้องการถามอะไร ถามคำถามนั้น อ่า คือนักเรียนต้องการข้อมูลไหน ให้ใช้คำถามคำถามนั้น อ่ะ พูดพร้อมกันนะคะ ต้องการถามอะไรใช้คำถามนั้น ต้องการถามอะไรใช้คำถามนั้น มาดูแบบฝึกหัดตัวอย่าง จำให้ได้นะ ต้องการถามอะไรใช้คำถามนั้น ข้างหลังเขาถาม ได้เป็นชื่อคน Mary อ่า ต้องการถามอะไรใช้คำถามนั้น คำถามที่ถามเกี่ยวกับคน who ถูกไหม Who is she? โอเค ต่อมา the ยู เอส เอ อ่า เป็นที่ที่เขามาถูกไหมประเทศสหรัฐอเมริกา นี่ไง from ถามถึงสถานที่ ใช้คำไหน where อ่า Where she from? อ่า ต่อมา ตรงนี้เลยให้มาเป็นตัวเลข เดานะ เป็นอายุแน่นอน อ่าคำถามที่ใช้ถามถึงอายุนะคะ คำไหน How old อ่า How old is she? thirteen ประมาณนี้นะ ถ้าอยากถามเกี่ยวกับอายุใช่ไหม ต่อมาข้างหลัง ได้คำว่า art art วิชาศิลปะ เขาถามถึงสิ่งของอ่าเขาถามถึงบางอย่างบางสิ่ง ถูกไหมเพราะฉะนั้นคำถามที่จะใช้ถามก็ต้องถามเกี่ยวกับบางอย่างบางสิ่ง What's her favorite subject? ตอบ art วันนี้นะคะทีนี้ข้อสุดท้าย in July อ่ามันเป็นเวลา มันเป็นช่วงเวลานะในเดือน July อ่าเพราะฉะนั้นคำถามที่ใช้ถามเวลาก็คือ when อืมโอเค อันนี้คือต้องการถามอะไรใช้คำถามนั้นอ่าถ้านักเรียนจำตรงนี้ได้นะคะ เข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้ ประโยคคำถามเรื่องง่ายๆเลย ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำข้อ สิบ กันดูนะคะ เขาเขาบอกว่า read the answers, write the questions อ่ ให้เราอ่านคำตอบก่อน แล้วเราค่อยมาเขียนประโยคคำถามเนาะโอเค ตัวอย่างเขาทำให้เราเห็นนะคะ ดูคำตอบ my name's Jack แปลว่าเขาน่าจะโดนถามชื่อไหมเออเขาถึงได้ตอบชื่อ เพราะฉะนั้นคำถามก็เลยเป็น what's your name แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ สอง เขาตอบอะไร เขาตอบ I'm twelve years old อ่าอายุ สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ตอบ I'm ด้วยนะ แปลว่าถาม you ตอบ I ใช่ไหมถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยจะต้องถามเกี่ยวกับอายุใช้ ถามเกี่ยวกับอายุใช้ how old แล้วก็ถาม you ด้วยใช่ไหมถึงได้ตอบ I ใช้ verb to be ตัวไหนกับ you are you อ่า how old are you นะคะ ก็เลยตอบ I'm twelve years old ต่อไปข้อ สาม นะ เขาบอกว่า I'm from Ireland อ่า บอกมาเป็นสถานที่ ถามต้องการถามคำถามไหนใช้คำถามนั้น อ่า I'm from Ireland ก็ Ireland เป็นสถานที่เนาะ ก็ใช้ where ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you ทีนี้เขาตอบ I แปลว่าถาม you you verb to be ตัวไหนคู่กับ you you are นะคะ where are you อ่า แล้วก็อย่าลืม from Where are you from อ่าก็ตอบ I'm from Ireland อ่ามาจากประเทศไอร์แลนด์นะคะ ต่อมาข้อ สี่ เขาตอบว่าอะไร เขาตอบ my favorite subject is history อ่าคำนี้อย่าลืมเคยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วมานะคะว่า history ไม่ได้ออกเสียงว่า history นะ history วิชาประวัติศาสตร์นะคะ My favorite subject is history อ่าเขาถามถึงสิ่งบางสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้น question word ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ what อ่า what my favorite เขาถามเรื่องคุณถูกไหมถึงได้ตอบ my อ่าเพราะฉะนั้นเวลาถามก็ถามให้ถามคุณน่ะเนาะ What is your favorite อ่า favorite ในที่นี้นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ ครูเขียนเป็น F A V O U R I T E อ่า favorite แบบนี้นะคะเป็นการเขียนแบบ British อ่ามันจะมีตัว U ด้วย แต่ว่าถ้าการเขียนแบบฝั่งอเมริกันเนาะมันก็จะเป็น F A V O R I T E อ่า favorite ค่ะแปลว่าที่ชื่นชอบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยใช้แบบ British เนาะฝึกอันที่มีรายละเอียดเยอะไว้ก่อนอ่าเพราะว่าอันที่รายละเอียดน้อยเดี๋ยวมันจะตามมาเองนะคะจำไว้ก่อนอันที่รายละเอียดเยอะเนาะทำแบบ British ไว้ก่อน ต่อไป ข้อ โอ้โอ้ยังไม่หมด favorite subject ถูกไหมวิชาที่ชื่นชอบอืมอย่าลืม question mark เพราะว่าครูเขียนทับไปแล้วครูก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ ไม่งั้นถ้าไม่มี question mark มันก็จะไม่ใช่ประโยคคำถาม โอเค ข้อ ห้า เขาบอกว่า Bob is my friend อ่าเขาให้มาว่า Bob เนี่ยเป็นเพื่อนของฉันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะถามเกี่ยวกับว่า Bob เนี่ยเป็นใครใช่ไหมคะ ต้องการถามอะไรใช้คำถามนั้นอ่าต้องการถามเกี่ยวกับคน ก็ใช้ who ใช่ไหมมาเลย who อืมคนคนเดียว is อ่าทีนี้เหลือตรงสุดท้ายแล้วแหละ เขาอยากรู้เกี่ยวกับใคร เขาอยากรู้เกี่ยวกับ Bob ใช่ไหมว่า Bob เป็นใคร เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ Bob เข้าไปนะคะอ่า who is Bob อ่าอย่าลืมนะคะ ต้องการถามอะไรอ่าใช้คำถามนั้น ต้องการถามเกี่ยวกับ Bob Bob เป็นคนก็ใช้ who นะคะ คือประโยคพวกนี้เรียนมาหมดแล้วแหละใช่ไหม What's your name อ่ะคุณชื่ออะไร How old are you คุณอายุเท่าไหร่ What's your favorite subject วิชาที่คุณชอบคืออะไร What's your favorite sport กีฬาที่คุณชอบคืออะไร ทีนี้เรียนมาแล้ว รู้แล้วแหละว่ามันแปลว่าอะไรใช้ถามเพื่อต้องการข้อมูลแบบไหนนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษอย่างที่ครูบอกแล้วก็เน้นย้ำตลอดนะ เราจะต้องฝึกใช้นะคะ ยิ่งฝึกยิ่งเก่งนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นครูจะฝากให้ข้อที่ สิบเอ็ด นะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกนะคะ ลองถามดู ยิ่งฝึกจะได้ยิ่งเก่งเก่งเก่งนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูข้อที่ สิบสอง กันนะคะ เขาบอกว่า write four sentences about yourself yourself ก็คือเรื่องของคุณก็คือเรื่องของนักเรียนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้ใช้ verb to be ในการสร้างประโยคกี่ประโยคนะ four ตรงนี้ สี่ ประโยค อ่า นับเลย ประโยคที่ หนึ่ง my name's Rosa อ่า บอกชื่อนะคะ ฉันชื่อ Rosa อ่า ประโยคที่ สอง Jenny is my friend อ่า Jenny เป็นเพื่อนของฉันนะคะ ประโยคที่ สาม We are thirteen years old. พวกเราอายุ สิบสาม ปีอ่าและประโยคสุดท้ายประโยคที่ สี่ We are Spanish. พวกเราเป็นคนสเปนนะคะ ทั้งหมดนี้ใช้ verb to be หมดเลย เห็นไหม My name's ตรงนี้ Jenny is we are แล้วก็ we are ตรงนี้ โอเค ก่อนจากกันไปนะคะ ขอทบทวนนิดนึง วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง subject pronouns object pronouns แล้วก็ question words เนาะ นักเรียนก็อย่าลืมเอาไปฝึกแล้วก็ทบทวนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูถุงเงินในคลิปหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education